คุณชิเงโตะ ยูอาสะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทสยาม GS แบตเตอรี่ จำกัด คุณเจษฎา เจียมพานทอง กรรมการผู้จัดการ บริษัทสยาม GS แบตเตอรี่ จำกัด คุณนิคม ทับทิมธงชัย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จังหวัดสมุทรปราการ คุณอุมาพร ครองสกุลสุข ผู้อำนวยการศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 10 ร่วมเป็นประธานในพิธี ขึ้นกล่าวทัศนคติมุมมองด้านความปลอดภัย และกดปุ่มเปิดงานสัปดาห์ความปลอดภัย อาชีวอนามัยสิ่งแวดล้อมและพลังงาน ประจำปี 2568 โดยมีคุณกัญญากร กุลวณีวรยา ผู้จัดการส่วนความปลอดภัย กล่าวรายงานความเป็นมาของการจัดกิจกรรม และสถานการณ์ภาพรวมด้านความปลอดภัย พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงาน คณะผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐภาคเอกชน ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติ และผอ.ส.เกียรติศักดิ์รักษาสัตย์มาร่วมทอล์กโชว์ด้านความปลอดภัยในงานนี้ด้วย จากนั้นคุณชิเงโตะ ยูอาสะมอบรางวัลกิจกรรมลดละเลิกบุหรี่และกิจกรรมลดสารตะกั่วในเลือดให้กับพนักงาน คุณเจษฎา เจียมพานทอง มอบทุนการศึกษาให้คณะครูและนักเรียนวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ เพื่อให้พนักงานทุกท่านได้รับความรู้จากนิทรรศการงานสัปดาห์แห่งความปลอดภัย อาชีวอนามัยสิ่งแวดล้อม และพลังงาน และสามารถ